Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบแปด รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ ได้มาพร้อมกับป้ายทะเบียน สาม ตัวสวยๆ ใครหารถไปใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ ภายในเนี่ยไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งาน ดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยลูกค้าขาจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ใครสนใจห้ามพลาด รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะคะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะณัฐมีรถสวยๆหรูๆมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ ใครสนใจค่ะรถใช้งาน แนะนำคันนี้ไปหนึ่งทางเลือกเลยนะ กับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหาณัฐโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ต่างจังหวัดมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ แถมออปชั่นจัดมาให้แบบครบๆเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะคะ หกกไก่ผอพึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถนี้เห็นชัดเจนไม่มีรอยยิ้มไฟหน้า Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าโคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว สภาพสวยๆเลย เลขไมล์อยู่แสนหนึ่งหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์คันนี้ได้รับการตรวจเช็คสภาพรถเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะ มีใบเซอร์การันตีออกให้ด้วยนะคะ ลูกค้าโดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำนะคะ มาตรฐานเยอรมันนะ ลูกค้าบอกเลยว่ารถของเราคุณภาพคัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยพร้อมใช้นะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด ห้า แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพันเจ็ดร้อย ได้ Accord ไปใช้งานกันเลยนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียม กุญแจนะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลย แถมรุ่นนี้นะคะ สามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้ด้วยนะคะ ลูกค้า เวลาที่เราจอดรถเนี่ยเราจะทำการล็อกรถไว้อยู่แล้วนะ ลูกค้ากดตัวกลมๆตรงนี้นะคะ ลูกค้ากดค้างไว้ประมาณ ห้า วินะคันนี้รถจะสตาร์ทให้อัตโนมัติเลยนี่นะคะ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการสตาร์ทวอร์มเครื่องให้เราก่อนนะคะ แต่ว่าตัวรถยังล็อกอยู่นะคะ ลูกค้าเรื่องระบบความปลอดภัยเขาก็จัดมาให้แบบครบๆเลยนะ อันนี้คือสตาร์ทรถวอร์มเครื่องวอร์มการใช้งานของเครื่องไว้ก่อน แต่ว่าระบบภายในเนี่ยเขายังไม่ได้ทำการใช้งานนะคะ ลูกค้า ลูกค้าต้องมาปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็เข้าไปกดปุ่มสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะ ระบบภายในเขาถึงจะทำงานให้นะคะนี่ ภายในดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ ลูกค้าออปชั่นให้มาแบบครบๆเลยนะ มีในส่วนของกล้องข้างให้ด้วยนะคะ Honda Lane Watch นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้มี Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาถึงด้านในตัวรถเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทอีกรอบหนึ่งได้เลยนะคะ ให้ระบบภายในเขาทำงานเต็มระบบนะคะนี่ อันนี้ก็คือทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันโล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์ได้จอทัชสกรีนติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ มีม่านบังแดดด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ออปชั่นแน่นๆเลยนะ ดีไซน์ลายไม้เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยนะคะ ตัวกล้องถอยก็มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงผลที่หน้าจอเลยนะ หน้าจอตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็สามารถปรับองององเขาเรียกว่าปรับมุมมองนะ ปรับองศาการมองของกล้องถอยหลังได้นะคะนี่ ปรับได้สามระดับเลยนะ ตัวกล้องนี่นะคะ Honda Lane Watch ตรงกระจกด้านซ้ายก็มีมาให้ครบเลย ต้องบอกเลยว่าออปชันเขาให้มาแบบครบๆ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะหนังไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ แถมมีในส่วนของ Memory Set ในส่วนของเบาะคนขับให้ด้วยนะคะ สามารถตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับได้นะ บอกเลยว่าดีไซน์มาให้สวยหรูนะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ มีช่องแอร์ด้านหลังไว้ให้เรียบร้อยแล้ว กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ ม่านบังแดดด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ส่วนตรงกระจกด้านหลังสองฝั่งลูกค้าสามารถปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย ศูนย์เเก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ดีไซน์มาให้สปอร์ตสวยหรูเลยนะ Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ ป้ายทะเบียนก็สวยนะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเป็นแบบ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ สี่ จุดกันเลยทีเดียวนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไฟฟ้าไฟเบรกดวงที่สามนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ กว้างๆนะ มีพรมด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลย ตัวเบาะด้านหลังก็สามารถปรับพับได้นะคะ ลูกค้าดึงตรงด้านก้านดึงตรงเนี้ยแล้วก็ดันเบาะพับได้เลยนะคะ ลูกค้าเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ โครงสร้างรถเดิมๆ ไฟท้ายเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้มีเห็นชัดเจน ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวคานด้านในตรงๆ คานไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างของรถคันนี้ ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สวยหรูออปชั่นแน่นนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนราคาเนี่ยร่วงจากป้ายแดงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แล้วก็เป็น Accord ที่ราคาดีมากๆนะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจน เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ อย่างที่นัดบอกชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่ง เรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะ บอดี้เดิมทั้งคัน กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองมีมาให้ครบ ออปชั่นแน่นระบบความปลอดภัยจัดเต็ม บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ พาร์ทอะไหล่มีเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยเขยับเขยื้อน มาร์กแต้มสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ บอดี้เดิมทั้งคันรับรองว่าใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะ ซีลหน้าห้องเครื่องเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจน คานเดิมๆนะคะ ตรงๆไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไฟหน้าก็เดิมโรงงานนะ โลโก้มีเห็นชัดเจนสภาพเดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดที่เห็นชัดเจนนะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ดีไซน์มาให้สวยหรูออปชั่นแน่ๆนะคะ กับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบแปด เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โล ราคาค่าตัว ห้าแส หกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ติดต่อมาหานัดได้ตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคัน ดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษา รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ใครสนใจหารถใช้งาน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ